สุขสวัสดีมายังมิตรรักแฟนเพจทุกท่านครับ ป้ออุ๊ยแม่อุ๊ย อี่ป้ออี่แม่ ลุงอาวเจ้าเจื้อ หมู่ปี้หมู่น้อง ตี้ฮักทุกท่าน และก็กราบนมัสการ ต้านพระคุณเจ้า ตุ๊ลุงตุ๊อาว ตุ๊ปี้ตุ๊น้อง ผู้ตี้จื้นชอบในรายการค่าว ค่าวจ๊อย ค่าวก้อม ค่าวเรื่องของคนบ่าเก่า เพื่อสืบสานวัฒนธรรมล้านนาของเฮา ซึ่งบ่าเดี่ยวนี้ก็หายากครับ ตี้จะหาคนมาสืบสาน แต่ครูบาอาจ๋ารย์ก็ยังมีแหมหลายท่านครับ ตังเจียงใหม่ เจียงฮาย พะเยา เมืองแป้ เมืองน่าน ลำปาง ลำปูน เถิงอุตรดิตถ์ บางตี้บางอำเภอ ก็ยังอนุรักษ์วัฒนธรรมบ่าเก่า เป๋นค่าวเป๋นเครือไว้ก่อน ไว้หื้อลูกหื้อหลานได้ยินได้ฟังกั๋น ส่วนผมนั้นก็ชอบอ่านครับ แต่ในเรื่องแต่งในบ่เต้าใดนะครับ ผมก็จะได้รับอภินันทนาการจากป้อครูบาอาจ๋ารย์หลายๆ ท่าน ได้ส่งสำนวนค่าวจ๊อยโวหารต่างๆ มาหื้อ ก็จะได้ถ่ายทอดออกมาหื้อสู่มิตรรักทุกท่านได้ฟังได้ติดต๋ามกั๋นเป๋นช่วงๆ แล้วแต่จังหวะและอารมณ์ <laughs> วันนี้ก็ได้รับอภินันทนาการจากป้อหนานเดช ปันแก้ว กับก็ขออนุญาตเอ่ยนามเน่อครับเน่อ ได้ส่งเป๋นจดหมาย เป๋นค่าวดำหัวปี๋ใหม่ เข้ากับยุคสถานการณ์ปัจจุบัน เข้าสู่ช่วงเมษาสงกรานต์ ปี๋ใหม่เมืองบ้านเฮาพอดี เปิ้นก็ส่งค่าวมาว่า ปี้หนานเอ๋ย ลองอ่านผ่อโล มันจะม่วนบ่ม่วน อันนี้ผมก็จะลองอ่านสู่ปี้สู่น้องได้ฟังกั๋นครับ เฮาพร้อมแล้ว เฮาก็มาลองติดต๋ามกั๋นผ่อเนาะครับเนาะ ว่ามันจะม่วนเป๋นจาใดพ่อง อันนี้เฮาจะมีหลายๆ ของครูบาอาจ๋ารย์ก็ค่อยๆ ทยอยอ่านกั๋น ส่งออกมาวันละน้อยละน้อย วันนี้มาลองฟังของป้อหนานเดช ปันแก้ว ตำบลนาปัง อำเภอภูเพียง จังหวัดน่าน เป๋นผู้เรียบเรียงส่งมาประพันธ์มาหื้อนะครับ ก็ลองอ่านผ่อเนาะครับเนาะ ปี๋ใหม่เมืองเฮามาเถิงแหมแล้ว ปี้แก้วน้องแก้วมาปบปะกั๋น นับเป๋นดิถีตี้เปิ้นสร้างสรรค์ หื้อเกิดมีวันสำคัญนี้ได้ ปี๋ใหม่สงกรานต์ลูกหลานใก้ๆ เอิ้นกล่าวกั๋นไปบอกจี๊ ฟังก่อนเตอะหนาเมษายนนี้ แต่ก่อนแต่กี้เมินมาขนทรายเข้าวัด ป่อยนกป่อยป่าตกแต่งแปลงดาห่วมส่งเคาะบ้าน แต่ก่อแต่เนาะครับเนาะวันพูกเขาไปส่งเคาะกัน <laughs> ไม้กำสลีตี้แผ่กิ่งก้านห่มเย็นมานานยิ่งนัก ตานขันเข้าหาบรรดาคนฮักตี้ตั้นเสียงบุญไป ส่วนคนอย่างนั้นผูกพันหัวใจไปแอวไปใจ ไต่ถามงามหน้า หดน้ำดำหัวป่อแม่ลุงป้าตุเจ้าครูบาบ่ละ เท่าแก่อาจารย์สุมาการวะผิดอย่างจักได้อภัย ได้ปอนตั้นแล้วผ่องแผ้วสดใสอยู่จักมีใจไปมีโจกท่า ผู้คนสรรเสริญเจริญก้าวหน้าอายุตีขาเตี้ยงเตาซื้อเลขถูกหวยร่ำรวยค่ำเจ้าบ่ลงมัวเมาเหล้ายา ออกกำลังกายบ่ละสายตาจากพระลิญาไปหาสาวน้อยไปหาสาวน้อยอีป่อยแม่ระวังเด้ออันนี้นะบดีละสายตานะบ่ได้โดนเด็ดขาด <laughs> เงินทองแก้วแหวนสายแขนสายสร้อยได้จากลาบลอยเหมาะคักมือถือรุ่นใหม่ตี้ใจไฟหักเล่นเน็ตเพชรลายชัดเจนได้มาครบพร้อมถูกต้องตามเกณฑ์พอเจ้าพดเย็นสังคมก้มหน้าเบาๆน้อยเนยลาเนอ เนี้ยเวียกเนี้ยการจะไปฮื้อป้ออุ้ยอิมป้ออีแม่เปิ้นจม <laughs> เปิ้นจะปั่นปอนละปีใหม่เนอจะไปฮื้อเปิ้นจมเบาๆน้อย <laughs> สงกรานต์ปีนี้สุขีทั่วล่าลุงป้าน้าอาพี่น้องลูกหลานเอิ้นหามานั่งเสาะซองปะเคนขันไหวขอปอนมั่งมีสีสุขความทุกข์ถอดถอนยืนย่างนั่งนอนสบายจู่ผู้สุขกัน ทั่วหน้า ก็ขอปันโจกปันใจนะครับเนอะ ให้ทุกท่านนะครับ มีแต่ความสุขความเจริญโจกดีมีใจ กาแม่นขายมานแม้นจักย่างเตียวตางตังใดก็ดี ก็ฮือมีแต่ความสุขความเจริญ พ้นจากพยาธิอาพาธพยันอันตรายตั้งหลายตั้งปวง อยู่เปิ้นกะฮักไปเปิ้นกะกึดเติง ฮือเตวบุตรเทวดาคุ้มครองทุกผู้ทุกนามวันนี้โชคดีปีใหม่ 2566 จากบทประพันธ์โวหารของป้อหนานเดช ปันแก้ว อำเภอภูเพียง จังหวัดน่าน ส่งมาหื้อได้อ่านวันนี้ ก็มอบเป๋นพิเศษ เป๋นของขวัญปี๋ใหม่ กับเจ้าปี้นายน้อง อี่ป้ออี่แม่ ตุ๊ลุงตุ๊อาว ตุ๊ปี้ตุ๊น้อง มิตรรักแฟนเพจรายก๋านของปี้หนานชวน คนน่านยโส ในรายก๋านค่าวฮ่ำกำเมือง ขอหื้อโจคดีครับ สุขสวัสดี บ๊ายบาย ปูนปูน